Season that was claimed by the rookie Alex Palou. The second place finisher was this man, Sandy Stuvik, runner-up in last
Running through my heart, my veins, guide to all my just my pains. You seeped into my soul, my brain, and riding on the snowy train. Didn't take much, you told my friends, and now you live right inside my head. Poison.
การข่าวจริงช่วงข่าวกีฬานะครับ วันนี้ถือว่ามีสิ่งพิเศษนะฮะมาเก๋ไก่ก็มานั่งร่วมด้วย
ใช่ต้องมานั่งตรงนี้ไม่ออกจากรายการ
ไม่ออกจากรายการ
ใช่ต้องต้องนั่งจนจบค่ะงานนี้
ต้องนี่นั่งใกล้ที่สุดเมื่อกี้พยายามจะหันแล้วก็ลืมหันกลับมา
ขอต้อนรับคุณแซนดี้ เคราแก้ว สตูวิคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ไม่ต้อนรับผมเหรอครับ
ไม่
ไม่
ต้อนรับคนเดียว ช่วงข่าวกีฬาวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากน้องแซนดี้นะครับ เคราแก้วสตูวิคต้องบอกว่าเป็นนักขับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่เป็นคนไทยคนแรกนะครับ Euroformula Open หรือว่า F สาม Open นั่นเองนะครับ วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะฮะ
ยินดีนะครับ
ยินดีค่ะ
จะว่าไปแล้วก็เป็นนี่น้องชายฝาแฝดของผม
อีกแล้ว
โอ้
โอ้
น้องแซนดี้จ้ะ
ตรงไหน
ไม่ดูหนังหน้าเลย
ไม่เชื่อลองถามเนี่ยเนี่ยไม่เหมือนกันตรงไหนดูฮะทรงผมก็ทรงเดียวกัน
แซนดี้คิดว่าไงคะ
คิดว่าไงครับ เหมือนไหมครับ
ก็อืมก็คล้ายๆกันนะครับ
เหมือนเขาอ้างอึ้งเลยค่ะพี่ซี
เราก็ เข้มกันนิดหน่อยนะครับ
ผิวเหมือนกันครับแต่
นะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแซนดี้กันนะครับโอ้ต้องบอกว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ที่แบบพอฟังแล้วรู้สึกภาคภูมิใจจริง
อืม
ๆ ที่ไปคว้าแชมป์ได้ถึงยุโรปนะฮะ
ครับผม
เป็นรายการระดับโลกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงแชมป์ที่คว้าที่ยุโรป ถามแซนดี้ก่อนครับว่าเริ่มต้นจับพวงมาลัยเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เมื่อไหร่ อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึง
ครับตั้งแต่อายุสี่ขวบเลยนะครับ
อืม
เริ่มกับรถโกคาร์ทเอ่อ
ครับ
ที่พัทยานี่เองนะครับ
อืม
ผมก็แบบได้เรียนรู้เรื่องรถตั้งแต่อายุน้อยมากเลยนะครับ
อืม
เอ่อหลังจากผมได้จับพวงมาลัยครั้งแรกติดใจเลยนะครับ
ตอนสี่ขวบที่พัทยา
อืม ครับผม
นะครับไปอยู่กับครอบครัวที่พัทยา
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็ไปคือหมายความว่าคุณพ่อเนี่ยพาไป สนามโกคาร์ท
ใช่ครับ คุณพ่อพาไปนะครับเอ่อแล้วก็ผมติดความเร็วเลยนะครับ มีความรักเลยตอนนั้นนะ
อ๋อ
อืม
พบรักครั้งแรกกับรถโกคาร์ท
ใช่
แล้วยังไงต่อครับยังไงต่อ
ต่อก็แข่งโกคาร์ทจนถึงอายุ สิบสอง ปีนะครับ
อืมจากสี่ขวบจากสี่ขวบแล้วก็ได้ได้เล่นโกคาร์ทเนี่ยได้ขับโกคาร์ทแล้วก็เข้าแข่งขันด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับเข้าแล้ว
เข้าแข่งขันครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกก็อายุ หก ขวบนะครับ
โอ้
อืมแล้วก็
หกขวบนะเดี๋ยวต้องบอกถามพี่ๆเขาหน่อย
ลูกพี่หกขวบยังวาดการ์ตูนอยู่เลยนะ
เก่งเก่งจริง
ครับครับ
หกขวบเนี่ยเริ่มแข่งขันโกคาร์ทแล้ว แล้วก็เริ่ม
ใช่ครับ
เป็นไงครับคว้าชงคว้าแชมป์
ตอนนั้นก็ได้ที่ สาม นะครับ สนามแรกผมก็แบบดีใจด้วยที่ได้ขึ้นโพเดียมนะครับ ในสนามแรกนี่ก็มีแบบติดติดใจเลยนะครับ ที่ได้ประสบความสำเร็จในครั้งแรกนะครับ ก็
ตอนนั้นก็ติดใจเลยนะครับแล้วก็แข่งโกคาร์ทเรื่อยมาจนถึงอายุ
ใช่ครับ จนถึงอายุ สิบสอง นะครับ ตอนได้แชมป์เอเชียของโกคาร์ท
โหไปได้แชมป์เอเชียด้วย
ครับผม
ไม่ธรรมดานะครับแหมแน่นอนจริงๆ แล้วก็
ครับ
หลังจากที่โกคาร์ทจนถึงอายุ สิบสอง แน่นอนแหละว่ามันก็ต้องมีการเลื่อนระดับ เราเลื่อนระดับไปยังไง
เราก็เลื่อนระดับขึ้นไปรถฟอร์มูล่านะครับ ผมก็แบบพอใจแล้วกับโกคาร์ทนะครับ แล้วก็อยากขึ้นไประดับสูงกว่า เพราะว่าความฝันของผมเป็น เอฟ วัน นะครับ แล้วก็
โอ้ฝันตั้งแต่เด็กๆเลยว่าอยากขับ เอฟ วัน
ใช่ครับ ก็ต้องขึ้นระดับขึ้น step หน้านะครับ
อืม
และตอนนั้นก็เป็น Formula Renault นะครับ ผมก็ขึ้น
คือ แข่งในเอเชีย
ใช่ครับ
แข่งในเอเชียก่อนนะครับเป็นไงครับปีแรก
ครับผม
ๆ ที่ไปแข่ง
เอ่อปีแรก
สิบสาม เองดิใช่ไหม
ตอนนั้นก็ สิบสาม ซ้อมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตอนอายุสิบสี่
ซ้อม
สิบห้า ก็ลงแข่งแล้วนะครับ ผมก็ได้แชมป์ในปีแรกเลย
ครับ
อืมแล้วก็เป็นคนไทยคนแรก แล้วก็คนที่อายุน้อยที่สุด
ใน
ที่ได้
การแข่งขันรายการนี้
รายการนะ
อายุ สิบห้า ได้แชมป์รายการอะไรนะครับ
ใช่ครับ เอ่อ Asian Formula Renault
Asian Formula Renault
อืม
พออายุ สิบห้า ได้แชมป์เอเชียแล้ว
ใช่
เอเชียเนี่ยเล็กไปแล้วนะครับ
เล็กไปแล้ว
เล็กไปแล้ว
ก็
เล็กไปแล้วสำหรับเรานะฮะ
อ่าครับก็
แล้วก็ยังไงต่อครับ
นะครับ
ไปยุโรปต่อ
อ่าครับ
ไปยุโรปอายุสิบหก
แข่งต่อ ใช่ครับ
สิบหก ไปยุโรปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดตรงนี้ไปแป๊บหนึ่งสิบหก พี่โจทำอะไรครับ
อ่าสารปลาตะเพียนเล่นอยู่
สิบหกไปยุโรป
สิบหกเหรอมอะไรเองอ่ะ
มสี่
มสี่
มสี่เนี่ยพวกเราทำอะไรกันอยู่นะ พอจะมีความทรงจำไหม แต่ว่าเนี่ยเขาไปยุโรปแล้วนะ
ไปยุโรป
อ่า
น่าจะไปแถวๆเนี่ยค่ะประเทศเพื่อนบ้าน
แต่แต่ตอนนั้นผมก็ไปเหมือนกันนะ
ครับไปทำอะไร
ศรีราชา
ครับเรามาคุยกับน้องแซนดี้ต่อ สิบหก ไปยุโรปเริ่มต้นยังไง
เอ่อเริ่มก็เริ่มแข่งต่อกับ Formula Renault นะครับที่ยุโรปแต่ว่าก็ยากอยู่
ครับ
เพราะว่าผมไม่รู้จักสนาม ไม่รู้จักกับรถอะไรแบบนี้ผมก็ต้องแบบ
คือมันเป็น
เปรียบ
มันเป็นสังคมใหม่ ๆ ด้วยใช่ไหมคือเราเด็กแล้วเราต้องไปอยู่กับแบบพวก
ใช่ครับ
professional แบบนั้น
ครับผม ตอนนั้นระดับ
รู้สึกยากไหม
ระดับสูงมากนะครับใน
ครับ
ยุโรป และก็นักแข่งที่นู่นจะรู้จักสนาม เพราะว่าเขาแข่งมาแล้ว
แข่งมาเคยแข่งกันอยู่ตลอดเวลา
ใช่
เราไปเนี่ยไปคนใหม่แต่ว่าไปด้วยแต่ว่าเราก็มีดีกรีนะ
ไป คนใหม่
เราก็เป็นแชมป์เอเชีย
ใช่ครับใช่ครับ
รู้สึกยังไงตอนนั้น
แต่ว่าสองปีแรกที่ยุโรปก็ยากนะครับ
สิบหก กับ สิบเจ็ด ช่วงอายุสิบหก
ใช่
กับ สิบเจ็ดเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นไงมั่งช่วงนั้น
ก็ยากอยู่นะครับ ผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าหลังจากสองปีนี้ผมก็ได้เรียนรู้เยอะ
เยอะ
ได้ประสบการณ์ในสนามและก็ในปีที่สาม
ครับ คือตอนคือตอน สิบหก กับ สิบเจ็ด เนี่ยยังไม่ได้แข่ง เอฟ ที ใช่ไหม
อย่างอย่าง
อย่างตอนตอนนั้นแข่งรุ่นอะไรอยู่
ก็ตอนนั้นก็อยู่ Formula Renault นะ
Formula Renault เหมือนเดิมแต่ว่าย้ายไปแข่งที่ยุโรปแทน ซึ่งมันเป็นเรียกว่าอะไรอะระดับโลกแล้ว
ใช่ ครับผม
ก็คือจากนักแข่งเก่งๆ จากทั่วทุกมุมโลก
ใช่ใช่
มารวมกันอยู่ที่นี่ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
อืมใช่ครับ ก็ในปีปีที่แล้ว สองพันสิบสาม ก็ขึ้นระดับ Formula สาม นะครับ
ก็คือ Euroformula open
ใช่ครับใช่
อายุ สิบแปด
อืม
ขึ้นไปแข่ง Euroformula open แล้ว
ครับ แล้วก็ได้ผลงานดีด้วยนะครับ
อืม
ปีที่แล้วได้รองแชมป์เสียดายที่
รองรองแชมป์แบบที่ถ้าถ้าใครได้ติดตามข่าวเนี่ยต้องบอกว่าได้รองแชมป์แบบที่ไม่สมควรจะได้รองแชมป์นะครับ น่าจะได้แชมป์มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะลองย้อนกลับไปเล่าให้ฟังนิด
ใช่ครับ ตอนนั้นก็มีการตัดคะแนนนะครับ เพราะว่าผมทุกสนามจบ top ห้า นะครับ
อืม
และก็ในรายการนี้เขาจะให้ตัดสอง race
คือตัดคะแนนออกไปสอง race
ใช่ครับแต่ว่า
race ที่ไม่ค่อยดีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ว่าผมดีทุก
อ่า
race ก็ต้องตัดคะแนนนะครับ
อืม
นี่ก็เสียใจด้วย เพราะว่าผมได้คะแนนเยอะสุด แต่ว่าโดนตัดคะแนนก็ไม่ได้แชมป์
ก็เลยกลายเป็นได้รองแชมป์ไปคราวนี้มาถึงปี
ใช่
สองพันสิบสี่ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ คือปีที่แล้วเนี่ยเราเองสมควรจะได้แชมป์
ครับ
แต่ว่าดันไปโดนกดตัดคะแนนแบบงงๆนิดนึง
อืม
และคือกลับมายังไง คือปกติเนี่ยหลายคนอาจจะแบบโหพลาดท่าเสียใจแล้วก็กลับมาไม่ได้
ใช่
แต่ว่าเด็กอายุ สิบแปด กลับมาได้
อืมครับ
ปีนี้เป็นยังไงครับ ช่วยเล่าปีนี้ให้ฟังหน่อย เริ่มต้นปีเลย
ผมก็มั่นใจนะครับ แต่ว่าในสนามแรกก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนิดหน่อยด้วย เพราะอันนี้เป็นปีที่สองอยู่ในทีมเดียวกันรายการเดียวกัน
ครับ
ทุกคนก็
มันต้องมีความคาดหวังเพิ่มขึ้นมาสิใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ก็ เอ่อแต่ว่ารู้จักกับกับทีมแล้วรู้จักกับรถทุกอย่าง
อืม
เราก็ได้เซตรถพิเศษเลยนะครับผมก็ได้ผลงานดีนะครับดีมากเลยครับ
อืมครับ ทำผลงานได้ดี จนมาคว้าแชมป์เมื่อสนามล่าสุดที่
ใช่ครับที่อิตาลีครับ
ที่มอนซ่านี่ครับมีถ้วยโชว์ด้วยสอง
อืมครับผม
race เลยใช่ไหม
ใช่ สอง race เลยครับ
คือแต่ละสนามเขาจะแบ่งเป็นสอง race ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
อ่านี่นะครับคือการคว้าแชมป์ที่สนามนี้มีผลทำให้เรา
อืม มีนะครับ ในสนามนี้ก็ได้คะแนนพอ
อ่า
เพื่อได้แชมป์ในสนามนู้นเลยไม่ต้องไปรอสนามสุดท้าย
อ่าสนามสุดท้ายคือ
แล้วนะครับ สนามสุดท้ายคือบาร์เซโลนา
คือ บาร์เซโลนาที่สเปนใช่ไหมครับคือต้องบอกก่อนนะครับ
นะครับครับผม
เดี๋ยวหลายคนอาจจะงง คือ
อืม
การที่แซนดี้คว้าแชมป์สนามนี้คือแซนดี้ทำผลงานได้ดีตั้งแต่ race
ใช่ครับครับ
แรกๆนะครับจนมาสิ้นที่อิตาลี
ครับ
คือแซนดี้คว้าแชมป์และคะแนนเนี่ยคะแนนรวมเนี่ยมันขาดไปแล้วมันห่างกันเจ็ดสิบ
อ๋อ
กว่าแต้มใช่ไหมครับ เจ็ดสิบเจ็ดแต้ม
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
จากอันดับ สอง ที่เป็นคะแนนรวม ซึ่งก็ทำให้แซนดี้เนี่ยคว้าแชมป์ Euroformula open ไปครอง ปีนี้ไปครองทันที
ฮะ
อ่า
ยังไม่ต้องแข่งสนามสุดท้ายก็
โดยที่ไม่ต้องแข่ง
ใช่
ก็ได้อืม
สนามสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
เก่งมาก
นะครับ
อ่า
มากเลยค่ะ
อ่านะครับเป็นไงสุดยอดไหม
อืม
สุดยอด
ครับแล้วสนามสุดท้ายแข่งหรือยังยังถึง
ก็ยังไม่แข่งนะครับ
ยังไม่แข่งใช่ไหมแล้วจะไปแข่งไหมครับ
ยังไม่แข่ง
เดี๋ยวจะไปแข่งด้วยนะครับ
อ๋อ
ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน
ครับผม ครับ
นะครับที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนเป็นสนามสุดท้าย
อ๋อเร็วๆนี้ ให้กำลัง
ครับ
ซึ่งก็คาดว่าแซนดี้น่าจะไปคว้าแชมป์อีก
นะ
อ่านะครับคราวนี้คว้าแชมป์บอกว่าตัวเองมั่นใจแล้วคือหลายคนอยากรู้ว่าไอ้พวกรถแข่งเนี่ย
ครับ อืม
เขาฝึกซ้อมกันยังไง ขับกันอย่างเดียวเลยไหมทั้งวันมีการแบบซ้อมอย่างอื่นไหมแตกต่างจากพวกกีฬาประเภทอื่นยังไง
ใช่ครับ อืมครับ มันก็ต่างกันนะครับเพราะว่าตอนดูจากข้างนอกมันก็ดูง่ายมากนะครับนั่ง
ครับ ใช่ก็แค่ไปขับรถก็แค่ขับให้เร็วๆอ่ะ
อืม นั่งรถ ใช่ครับเพราะว่า
เออใช่ไหม คือเหยียบให้เร็วไปให้เร็วที่สุดอ่ะ
อืม ใช่ใช่ทุกคนจะคิดแบบ
คือแล้ว แล้วมันจะฝึกซ้อมยังไง
เหมือนเหมือนรถธรรมดารถยนต์ที่อยู่ที่บ้านนะครับแต่ว่าที่จริงมันก็ยากมากนะครับเพราะว่า
อ่าใช่ อืม
รถแข่งเนี่ยจะไม่มีการช่วยอะไรนะครับเบรกไม่มี servo power power steering ไม่มีทุกอย่างจะแบบ
อ๋อ ไม่มี
manual หมดเลยใช่ครับ
แมนนวลหมด โอ้โหก็ต้องใช้ทักษะพอสมควรคราวนี้นอกจากทักษะแล้วก็ต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรนะแข็งแกร่ง
ครับผม อืม
ทางด้านร่างกายอย่างดูอย่างหุ่นเนี่ย
ใช่ครับ อืม
<laughs> นี่สิบเก้า
ครับ
นี่สิบเก้านี่โอ้โห
ครับ
ดูขนาดนั้นเลย
ตัวเท่ากันเลยอะ
ครับครับ
เป็นไงการฝึกแบบเขาเรียกอะไรนะ physical พวก
ออกกำลังกาย
physical ใช่ครับ
อ่า
Muscle
ยังไงครับมีการฝึกร่างกายยังไง
เอ่อแล้วก็ ใช่ผม base อยู่ที่อิตาลีนะครับในศูนย์ Shape Driver แล้วก็
อืม
อันนี้จะเป็นจิมที่เขาออกกำลังกายเฉพาะให้นักแข่งนะครับ
ครับ
อืมเขาแบบ specialize เลย
อืม
ว่าต้องออกกำลังกายอะไรยังไง
ม
สำหีรับแข่ง
เทรนเนอร์
มีรูปแบบที่ตายตัวเลยว่านักขับเนี่ยต้อง
นะครับ ใช่
ออกกำลังกายในเซตนี้
อืม ครับ
ยังไงครับอย่างเช้าสองชั่วโมง ยกเวทอย่างเดียว
ใช่ ครับก็ เราจะออกกำลังกายสองครั้งต่อวันนะครับตอนเช้าก็
<laughs> อืม
ส่วนใหญ่จะทำ cardio นะครับ
ครับ
อืมอันนี้ไม่ว่าจะเป็นวิ่งหรือว่ายน้ำปั่นจักรยาน
burn เผาผลาญ
อะไรสำหรับ burn นะครับ เพราะว่าตอนแข่งอยู่รถไม่มีแอร์นะครับ มันก็จะร้อนมากเลย
ไม่มีแอร์นะครับ อย่าเข้าใจผิดไม่ใช่ว่าขับแบบเย็นๆ
ครับครับ มันก็ร้อนมากในรถก็ต้องแบบต้อง burn
ต้องทำให้ร่างกายชินกับ
ใช่
แบบอากาศร้อนๆแบบนี้ ด้วยการแบบ cardio ตอนเช้า ช่วงเย็นล่ะช่วงเย็น
ช่วงเย็นก็จะมีแบบยก weight นะครับ แต่ว่า weight เบาๆ แต่ว่าทำหลายๆ repetition นะครับ
ครับหลายๆเซตนั่นนะครับ
ใช่ครับ
ไปต่อเนื่องประมาณใช้เวลาเท่าไหร่
อันนั้นก็ใช้เวลา สอง ชั่วโมงเองนะครับ
แสดงว่าการฝึกซ้อมเนี่ยยากมาก
ก็ยาก
หน่วงมากไม่ใช่ว่าอยากแบบใครเห็นว่าขับรถแถวบ้านเร็วๆเฮ้ยเรียกมาแข่งไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ต้องเรียนต้องเรียน
เอาไม่ได้อันนั้นอันนั้นน่าจะไปปาดคนอื่นตกข้างทางหมดนะครับ คือหลังจากได้แชมป์แล้วใช่ไหมหลายคนก็อยากจะรู้ว่าได้แชมป์เอเชียไปต่อยุโรปได้แชมป์ F สาม ที่ยุโรปแล้วจะไปยังไงต่อ step ต่อไป
ตอนนี้อยู่ F สาม นะครับ มันก็แบบตามเบอร์เลย
ตามเบอร์เลย
step หน้าก็คือ จี พี สอง
จี พี สอง
ครับผม อันนี้ก็แบบถ้าพูดง่ายๆก็เป็นแบบ Formula ทูแล้วก็ Formula วัน
เหมือน Formula ทู
นะครับ
Formula ทู เนี่ยวางแผนไว้ยังไง สักปี สอง ปีแล้วก็ค่อยไป
ใช่ครับ สักปี สอง ปีก็ต้องดูผลงานก่อน เพราะว่ารายการนี้ก็
ยาก
ยากมาก
มันยากขึ้นไปอีกมันมันคืออย่าง Formula สาม มันยาก
ใช่
แล้ว Formula สอง เนี่ยมันก็ยากขึ้นไปอีกคือมันความยากขึ้นไปอีกเนี่ยมันมันอธิบายได้ไหมว่ามันยากขึ้นไปอีกยังไง
มันยากขึ้นไปอีกเพราะว่านี้เป็น step สุดท้ายแล้วสำหรับทุกนักแข่งในโลกนี้ที่อยากไป เอฟ วัน นะครับ
คือนักแข่งที่มีความฝันว่าอยากจะไปเข้าร่วมการแข่งขัน เอฟ วัน เนี่ย จี พี ทู หรือว่า Formula ทู เนี่ย
ครับ
คือ step สุดท้ายแล้วก่อนที่จะเข้าไป เอฟ วัน
ใช่ครับก็มีแบบนักแข่งที่เก่งมาจากทุกรายการเขาจะมาแข่งกันใน จี พี ทู
ครับ
ว่าใครจะได้ใครจะเป็นนักแข่ง Formula วัน ในอนาคตนะครับ
คือการการขึ้นไป Formula วัน เนี่ยมันก็อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ต้องมีดีกรีในระดับก่อนที่จะไป Formula วัน ก่อนซึ่งมันก็ยาก
แต่เชื่อว่าน้องน่าจะทำได้เพราะว่าอายุยังน้อยเราจะได้เห็นนักแข่งไทยไปแบบเป็นแชมป์ เอฟ วัน ก็ได้
กลัวไหมฮะกลัวไหมฮะความเร็วความเร็วสูงสุดเท่าไหร่
เสี่ยงเหมือนกันนะเห็น
ใช่ความเร็วเท่าไหร่
ก็แล้วแต่รถนะครับในรถ F สาม ปีนี้ก็ประมาณ สองร้อยหกสิบ
ขับร้อยยี่สิบยังเร็วเลย
เข้าทางตรงเนี่ยเหรอ
สองร้อยหกสิบอันนี้กิโลเมตรนะ
ใช่ครับ
สองร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ครับ
คิดอะไรอยู่กลัวแบบ
ไม่กลัวครับเพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ในสนามทุกคนก็
ความเร็วเท่านี้
ความเร็วเท่ากันมันก็แบบไม่
แล้วแบบระบบ safety อะไรดีไหมครับ
ดีมากเลย
ชุดนี้
ชุดนี้
คือชุดแข่งจริงเลยปะ
ใช่ครับกันไฟไหม้
กันไฟไหม้
มันก็แบบรถมันจะ safe มากแล้วก็ในสนามทุกคนก็แข่งนะแข่งกันสองร้อยนะครับไม่ว่าในในถนนมีบางคนสี่สิบบางคนแปดสิบบางคนสองร้อยมันก็แบบอันตรายมากนะครับ
อันนี้อยากรู้ส่วนตัวแล้วเวลาขับรถธรรมดาในบ้านเราเนี่ยขับกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ขับ ถึงถึงที่เขาให้นะครับ
ไว้
ก็แบบ
แต่รถเก๋งสมมติว่ารถเก๋ง
สองร้อยกว่า
รถเก๋ง
ไม่ใช่
มีสองร้อยยี่สิบใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขับ speed limit ครับ
speed limit ก็คือประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วแต่เส้นทาง
นี่เขาเคารพ
โอเค
กฎจราจรแหมนะครับ
อ๋อ
ก็ก็รออีกนิดนึงอาจจะได้เห็นนักขับฟอร์มูล่าวันที่เป็นคนไทยนะฮะ
สัญชาติ
ตั้งเป้าไว้ว่าก่อนอายุเท่าไหร่ว่าจะไปถึง เอฟ วัน ให้ได้
ก็ว่าประมาณอีก สาม ปีน่าจะได้นะครับ
ตอนนี้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ประมาณ
ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
อู้น่าจะได้นะ
อีก สามสี่ ปีจะยังอยู่กันไหมครับ อยู่
อยู่ครับอยู่ยังไหวอยู่ไหวอยู่
ยังต้องต้องเรียกมาคุยอีกรอบนึงด้วยเป็นอย่างนั้นถามนิดนึงทำไมถึงเลือกสัญลงสัญชาติไทย
อยากรู้ถ้าทางที่เรื่องนอร์เวย์ใช่ป่ะ
เพราะว่าก็เป็นลูกครึ่งนอร์เวย์นะครับ แต่ว่าแม่คนไทยและก็เกิดมาประเทศไทยนะครับ
อืม
อยู่ตั้งชีวิตประเทศไทยนะครับ
อยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยมาตั้งแต่เด็ก
เริ่มโกคาร์ทประเทศไทยด้วยนะครับ ผมก็แบบ
มีความ
อันนี้ก็เป็นบ้านบ้านของผมนะครับ
เออ
อ่านี่สุดยอดนะครับผม
สุดยอดจริงๆนะ ชอบทุกอย่างที่เป็นประเทศไทย ชอบสาวไทยบ้างไหมคะ
โอ้โหดี
รออยู่
ไม่ใช่ถาม
ขอแฉหน่อย
แฟน
ขอแฉหน่อยแซนดี้ปกติเขาจะมาช้ามากตอนช่วงแต่งหน้า
อ่า
ครับ
วันนี้มาก่อนเลยตื่นเต้น
รู้ว่าจะมาใช่ไหม
ไม่ถามเผื่อแฟนๆแบบคนเขากรี๊ดกราดกันแบบนี้
ชีวิตส่วนตัวอ่ะจบจบจากเรื่องราวของสนามแข่งแล้วกันอ่ะเอาใจ
ค่ะเดี๋ยวเวลาจะหมด
เอาใจผู้ประกาศของเราหน่อยนะฮะ
เผื่อแฟนๆ
ถามชีวิตส่วนตัวแต่ก่อนถามเรื่องแฟนเดี๋ยวถามเรื่องเพื่อนๆก่อนชีวิตส่วนตัวชีวิตวัยรุ่นเพราะว่าเป็นนักขับแบบระดับ professional พวกนี้เนี่ย
สละเวลานะ
อ่าเวลาเนี่ยไม่มีไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูงแน่นอน
ใช่ครับ
เรายังไงครับเรามีมุมตรงนี้บ้างไหม
แล้วก็ยังมีชีวิตธรรมดานะครับ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่อิตาลีนะครับ ก็ไม่ได้เจอเพื่อนบ่อยมากนะครับ
คือกลุ่มเพื่อนเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อ่า ก็ไม่ค่อยได้เจอ
ก็ตอนกลับมาก็ได้เจอนะครับ ได้โอกาสนิดหน่อย แต่ว่าตอนอยู่ที่นู่นก็มีแบบเพื่อนนักแข่งเพราะว่าเรา train ด้วยกันนะครับอืม
ก็ยังมียังมีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าวัยรุ่นปกติ
ใช่
เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันต้องดูแลรักษาสภาพร่างกาย
ใช่ ต้องมีวินัยในตัวเอง
ครับผมอืม
อ่านะครับ
ได้คำตอบยังคะ
ฮะ
รอรอคำตอบอยู่
อ่าได้ได้ได้อ่างั้นขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะ
ตรงๆเลยมีแฟนหรือยังใช่เปล่า
สิบเก้าสิบเก้าอายุสิบเก้าอายุสิบเก้า
ครับ ก็ยังไม่มีนะ
อ่า
ให้ความหวังป้าเขานะเนี่ย
สเปคล่ะงั้นงั้นถามต่อเลยสเปคแบบ
ครับ
สเปคผู้หญิงที่เรามองไว้ว่าเนี่ยถ้าเจอเนี่ยโอ้โหต้องเข้าไปคุยแน่นอน
ผมก็ไม่มีไม่มีสเปคครับถ้าถ้าสวยก็สวยหน่อย
อ่า
หันทางนี้ก็ได้นะ
คือได้เขาบอกว่าสวยนี่ไม่หันทางโน้น
แบบนี้ไอมาวินเลยไอมาวินมาก ๆ เลย ถ้าไม่มีสเปคเนี่ยไอได้เลย ตอนนี้ไอว่าง
ก็คือไม่มีสเปคก็คือถ้ารู้สึกว่าชอบก็คุย
ชาติสัญชาติอะไรก็ได้
เดี๋ยวพี่สอนมุกไว้จีบสาวเอาไหม
อ่า
สักมุกหนึ่งเอาไหม
ได้ครับ
สมมุติว่าเราเดินไปเจอสาวที่เราชอบนะ แล้วเราเห็นว่าเขานั่งอยู่เนี่ยนะ เราก็บอกเลยนะครับว่าอย่านั่งแบบนี้นะครับ
อ่า
แล้วเขาก็จะถามเราว่าทำไมใช่ไหมเราก็บอกว่ามานั่งในใจผมปลอดภัยกว่าอ่านี่อันนี้
อ่า อ่า work ไหมครับ
work work
อ๋อ
เคยใช้ได้ผลมาแล้วหลายครั้ง
เขายังไม่มั่นใจเลยว่า work หรือเปล่า
อายเขาอย่า
อาจจะชอบเสียง
สนุกสนุก
ครับ
ครับน้องเขาเป็นคนน่ารักนะ แล้วก็
ค่ะ
อยากจะให้กำลังใจให้กำลังใจให้กำลังใจแล้วก็เรามีอ่าของที่ระลึกเล็ก ๆ น้อยๆ มาให้น้องแซนดี้เขาด้วยนะครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวขอทีมงานเอาเข้ามานะฮะ
ครับ
ทีมงานกำลังชื่นชมหน้าตาหล่อเหลาของน้องแซนดี้อยู่แบบเพลิน
หมดแล้วนะคะ
ดูเรานะคะตอนนี้
ๆก็นี่ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับให้เกียรติกับทาง Spring News ของเรามานั่งมาร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอให้ประสบความสำเร็จที่ตั้งใจ
เราจะรอดูนะคะ F
F1
F1
เดี๋ยวอีกสักปีหนึ่งนะครับ อีกปีหนึ่งข้างหน้าได้แชมป์ จี พี ทู
ค่ะ
ก็เชิญมานั่งคุยใหม่ แล้วก็พอได้ไปเล่น F1 เอ่อได้ไปขับ F1
มาบ่อยๆค่ะ
เดี๋ยวขอคำสัญญาดีกว่า ถ้าได้แชมป์ เอฟ ทู เดี๋ยวมาใช่ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ
นี่สัญญาแล้วนะ
ส่งกำลังใจให้น้องแซนดี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นมื่นจริงๆก็น่าภาคภูมิใจโดยเฉพาะคำตอบที่ว่าภูมิใจในแผ่นดินไทยเป็นบ้านเกิดของตัวเอง
บ้าน เกิด
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
ครับ
นะคะ พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ วันจันทร์วันจันทร์นะคะ
ตื่นเต้นไม่หาย
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้น
ช่วงต่อไปเป็นเวลาเซลฟี่นะคะ
ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะครับทีมข่าวทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ